Come on, baby.
เด็กๆเตะบอลริมทะเลกันนะคะ <laughs> สวยสะใจ แกล้งพี่ แกล้งพี่
Come on, baby. Come on, baby.
น่ะ น่ะ ลงไปใต้รถแล้วทำไงทีนี้ วันนี้เราก็มานอนที่เลโปยานะคะ เลโปยาแคมปิ้งนะคะ อ่ะ มาดูรถบ้านเรา
ที่ชาร์จอยู่ในรถ
ดุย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 
น้องมดกัดแล้ว น้องเล่นไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยววันนี้ขอชาบูก่อนนะคะทุกคน นี่เราตั้งหม้อแล้วนะทุกคนก็ปรุงสเปรย์
เอาใส่รองเท้าลูก
ไฟแรงไปอ่ะ ปาด
โอ้โห อาหารทะเลเยอะเลยนะ
คนอื่นก็ทำด้วยมือ เนี่ยกุ้ง ทำให้ภาพน่าสนใจอ่ะ โอเค พี่เอ สวัสดีตอนเช้าอีกวันนะคะ ยังอยู่ที่เดิม เช้านี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ วันที่สอง เราเก็บอุปกรณ์หมดแล้วนะ แดดเริ่มไล่แล้วค่ะทุกคน